สวัสดีครับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya นะครับ วันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรสำหรับโหราศาสตร์ไทยนะครับจะเป็นภาพรวมให้กับคุณได้รับรู้นะครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมแต่มันก็จะค่อนข้างตรงแล้วก็แม่นยำมากเลยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เอาไว้ดูประกอบกับไพ่ก็ได้เช่นกันเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ สามารถดูประกอบกับไพ่พยากรณ์ได้เลยนะครับจะเกิดความแม่นยำมากขึ้นเนาะ อิทธิพลของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูกันว่าคุณคิดอะไรยังไงตอนนี้กับความรักกันบ้าง ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในราศีเมษนะครับเป็นภพเรือนสุภะดูผิวเผินก็ค่อนข้างดีนะเหมือนใฝ่ความเจริญใฝ่ความสุขความสมหวังอยากจะมีอนาคตอยากจะมีอะไรให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี แต่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปร่วมกลุ่มกับดาวราหูนะครับที่เป็นดาวคู่ของคุณด้วยแหละอืมเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ใช่ไหมครับเขาโคจรมาที่ เรือนสุภะเช่นกันและดาวประจำตัวก็โคจรไปร่วมกับดาวราหูมันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยในช่วงประมาณ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาเลยแหละตามจริงอ่ะจนมาถึงสามสิบเมษาเนี่ยความรักจะยังไม่เสถียรนะ เออความรักอาจจะยังไม่โอเคนะความรักอาจจะต้องเหมือนกับว่าค่อยๆดูกันไปก่อนค่อยๆประคับประคองกันไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับกับความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะว่าอะไรครับดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวประจำตัวเนี่ยร่วมกลุ่มกับราหูเนี่ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คู่ครองคนรักกับคุณเนี่ยอาจจะคิดต่างเห็นต่างมีปัญหาใจกันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้พุธอันธพาลวิวาทราหูใช่ไหมครับอาทิตย์กับราหูก็คือความรู้สึกที่มันเป็นปัญหาความขัดแย้งที่ไม่ลงตัวกันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาของความรู้สึกของความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะใฝ่ความ ความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะให้มัน success แต่ดูความรู้สึกของเรามันอาจจะไม่ success อย่างที่เราคิดหรอกนะครับหรืออาจจะยังไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการหรอกยังมีดาวเสาร์เนี่ยที่โคจรนะครับเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองด้วยนะทำให้ชาวสิงห์เนี่ยอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงอะวิตกกังวลเครียดนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะนะถ้าเกิดใครเนี่ยถ้าเป็น เรือนชะตาที่เป็นดาวเสาร์เนี่ยนะครับมาจากภพเรือนอริไปอยู่ในเรือนคู่ด้วยก็เลยอาจจะทำให้เรากับเขาอ่ะมีปัญหากันตรงนี้แล้วดาวอริก็เชื่อมไปที่อาทิตย์นะครับคือดาวประจำตัวและเชื่อมไปที่ดาวคู่ของคุณเชื่อมไปที่ดาวพุธนะครับที่มันเป็นดาวแห่งการติดต่อการสื่อสารเนี่ย บางทีแล้วอ่ะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังความรักความสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะครับเพราะดาวเงินเนี่ยเขามากุมกันด้วยนะผมอาจจะพูดในลักษณะของการเงินการงานไปแล้วเนาะความรักมาเจาะลึกกันต่อแบบเนี้ยเพราะมันทีมันทีจะเป็นปัญหาเนี่ยในเรื่องของการที่คุณนะครับใครที่แบบเหมือนกับว่า support เรื่องการเงินกับคู่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมีการเรียกร้องกันอาจจะมีการที่มีปัญหากันในเรื่องของปัญหาการเงินนะครับใครลงทุนกับ หุ้นส่วนคู่ครองก็ต้องระมัดระวังจะมีประเด็นมีปัญหานะครับมีการยักยอกมีการแบบความการเงินไม่ลงตัวแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้อย่าอย่ามองในแบบแง่ร้ายซะทั้งหมดเนาะแค่อาจจะต้องระมัดระวังและจับตาดูในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างเล็กน้อยก็ได้นะครับอย่างน้อยก็อย่าละเลยอะนะครับแต่อย่าคิดมากเกินไปนะบางทีเห็นคำพยากรณ์แล้วก็ไประแวงไปจับตาเพ่งเล็งคู่ใหญ่เลยว่าคู่จะขโมยหรือเปล่าคู่จะแบบนั้นแบบนี้ไหมคือเอาจริงๆนะครับบางทีอ่ะบางทีคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วให้เราไปจัดการไปช่วยไปแก้ไขเขาก็ได้มันอาจจะเป็นกรณีแบบนี้ก็ได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะขโมยเงินเรานะครับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีมีเป็นล้านสิบล้านคนเป็นโลกใบนี้นะครับเราจะมาบอกว่าเฮ้ยทั้งสิบล้านคนเขาจะขโมยเงินของคุณเฮ้ยมันไม่ใช่เนาะคือใจเย็นๆเนาะให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ใจเย็นๆนิดนึงเนาะบางทีอ่ะประเด็นของเรื่องการเงินเนี่ยมันจะไปโผล่เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องของความ การลงทุนซะมากกว่ากับกับ คู่สัญญาคู่ค้า partner แต่ในเรื่องของคู่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ว่าคู่อาจจะติดขัดเรื่องการเงินนะครับต้องการการ support ช่วยเหลือจากคุณอันนี้จะเป็นกรณีแบบเบเบนะครับ basic ที่สุดแล้วแหละอืมกรณีนี้อาจจะยังแบบแค่ต้องไปช่วยเหลือคู่ครองคนรักบ้างอันนี้คือสิ่งที่เขาอาจจะมีปัญหาแล้วให้คุณต้องช่วยแก้ช่วยแก้ไขปัญหาแบบนี้อันนี้คือ basic ที่สุดเนาะแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหามากกว่านี้อาจจะเป็นปากเสียงทะเลาะเรื่อง commitment เรื่องของความรักที่อาจจะดูเหมือนกับไม่ลงตัวมีลับลมคมในมีความรู้สึกนิ่งหรือเขาแบบดูห่างดูหายดูไม่ไม่ชัดเจนกับเราบ้างในบางครั้งอะไรประมาณนี้นะครับมันเลยอาจจะทำให้ชาวมันเลยอาจจะทำให้ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ดูเหมือนกับมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ชอบมาพากลน่ะต้องการคำตอบไงว่าตกลงเนี่ยสิ่งที่เขาคิดเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกสิ่งที่เขาทำให้กับคุณในตอนเนี้ยมันคือความรักหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยทำไมเขาแบบเหมือนมันดูนิ่งดูห่างดูหายไปละความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคืออะไรแล้วเขาคิดยังไงทำไมถึงนิ่งถึงห่างถึงหายไป เขามีคนอื่นหรือเปล่าเราอาจจะมีประเด็นตรงเนี้ยสะกิดใจเราหรือมีความรู้สึกว่า เฮ้ยการที่เขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปเขาไม่โอเคกับเราหรอหรือเขาไม่ชอบเราหรือว่าเขามีคนอื่นมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะคิดบลาบลาตรงนั้นน่ะนะครับแบบเนี้ยเป็นต้นก็ได้เนาะแล้วก็วิตกกังวลเพราะมีดาวคู่เนี่ยเขาโคจรเข้ามาแล้วก็ร้อนอกร้อนใจนะครับมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเอ่อชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยเหมือนคู่เนี่ยจะค่อนข้างติด ติดเรื่องของเพื่อนเยอะนะครับติดในเรื่องของอะไรอีกล่ะอืมติดเรื่องเที่ยวเยอะด้วยก็เลยมีความรู้สึกแบบเหมือนเฮ้ยมันดูผิดปกติเนาะมันดูมีความรู้สึกเหมือนกับทำไมช่วงนี้ติดเพื่อนมากขึ้นทำไมเพื่อนแบบชวนออกสังคมนั่นนู่นนี่เยอะขึ้นมันเลยทำให้ชาวสิงห์อาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่ากับความสัมพันธ์เท่าที่ดูเนาะประมาณนี้นะครับ ดาวมรณะก็โคจรเข้าสู่เรือนสุภะด้วยอืมอาจจะมีความรู้สึกที่ต้องแบบ ห่างๆกันมีระยะห่างกันนิดนึงแหละนิ่งเงียบห่างไปอะไรประมาณนี้ได้นะครับสำหรับชาวสิงห์เนี่ยเท่าที่ดูก็อาจจะต้องมีระยะห่างกันนิดนึงด้วยนะเพราะไม่งั้นปัญหาปากเสียงหรือการจับผิดกันเนี่ยมันจะเยอะขึ้นคำว่าพยายามดูแลเอาใจใส่คู่เนี่ยแปลว่า บางทีเราอาจจะห่างเหินจากคู่ไงก็เลยเหมือนกับว่าเราต้องแบบ take care เขานิดนึงเนาะให้ความสำคัญกับเขานิดนึงเนาะพาเขาไปแบบไปดินเนอร์ก็ดีพาเขาไปแบบออกเดทบ้างก็ได้อะไรประมาณนี้เพื่อกระตุ้นเอ่อ passion กระตุ้นความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความรู้สึกในสิ่งที่ดีความตื่นเต้นความหวือหวาอะไรแบบนี้ต้องเติมเต็มมากๆนิดนึงเนาะเพราะมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองคนรักกับคุณน่ะมีระยะห่างกันมากขึ้นไง แต่เราก็ต้องมีระยะห่างด้วยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เขากับคุณมีระยะห่าง แต่ถ้าเราเข้าไปแตะระยะห่างของเขามากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เขาคิดมากแล้วก็วิตกกับคุณในเรื่องสิ่งต่างๆเหมือนกันดังนั้นน่ะวิธีแก้ก็คือมีระยะห่างแต่ก็ต้องเติมเต็มกันและกันมากขึ้นคำว่ามีระยะห่างของผมเนี่ยของคุณเนี่ยแปลว่าคุณน่ะต้องพยายามอย่าไปจุกจิกกับเขาหรืออย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกับเขามากจนเกินไปในช่วงเดือนเมษายนเนาะต่อให้ประมาณถึงกลางเดือนพฤษภาก็อาจจะยังไม่ได้คลี่คลายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูจังหวะไปก่อนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเราคิดหรือตัดสินใจอะไรในช่วงเนี้ยดูเหมือนกับว่ามันอาจจะพัวพันกันไปหมดเลยกับปัญหาที่มันอาจจะยืดเยื้อเรื้อรังในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ก็ได้เช่นกันดังนั้นวิธีการก็คืออย่าเพิ่งคาดหวังอะไรทั้งนั้นน่ะให้เราคิดหรือตัดสินใจโดยการที่เราแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆค่อยๆคลี่คลายแล้วก็มีการพลิกสถานการณ์เป็นอีกรูปแบบในเรื่องของแนวโน้มความรู้สึกกับความรักได้มากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับบางทีเราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมากหน่อยในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชาวสิงห์แล้วก็หลายๆราศีเนี่ยนะครับอาจจะต้องทำใจแล้วค่อยๆตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดสินใจที่จะ คุยนะครับ หรือเคลียร์ความสัมพันธ์ทุกอย่างให้มันมีความชัดเจนมากกว่านี้ แต่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ ยังไม่อยากให้เคลียร์ความชัดเจนเลยนะ เพราะว่าดาวแห่งการทะเลาะกันเนี่ยมันกุมกันอยู่นะครับ มันอาจจะทำให้ตัวคุณมีเอฟเฟกต์สูงมากๆกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับ เพราะเหมือนกับว่าทุกแทบทุกราศีเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปากเสียงแล้วก็เรื่องของความใจร้อนนะครับ แล้วก็ความกดดันนี่แหละ สามอย่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำร้ายหลายๆราศีเหมือนกัน ก็ไม่ได้อยากจะมาพยากรณ์ให้มันร้ายนะ แต่อยากจะพยากรณ์ให้ตัวคุณได้ปรับและเรียนรู้และพัฒนาความเข้าใจให้มากกว่านี้นะครับ ก็พยายามเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ เพราะว่าบางทีแล้วอ่ะเราอาจจะดวงชะตาของแต่ละคนอาจจะมีพื้นดวงที่ต่างกันได้เช่นกัน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ